ด้วยอ่ะ
มงกุฎแน่นอน
เออ สวยอ่ะ ทุกคน วีนาสวยไหมคะ พิมพ์มาเร็วๆ ชุดจึงมากเลยอ่ะ ไปถ่ายเลยนะคะ ปวีนาซิงห์ ปวีนาซิงห์
Hola, all the Latin American fans. Thank you for your love and support so much. I love you guys.
วีนาค่ะพูดถึงพูดฝากถึงแฟนคลับไทยแล้วก็ ภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาไทย
อ๋อ พูดถึงอะไรนะคะ
ฝากถึงแฟนคลับ
อ๋อ สวัสดีนะคะทุกคน Hi all the international fans and Thai fans as well. We are right here in the hotel and there's so many activities to do. I would love for you guys to come here and join us and see other candidates as well. And please don't forget to vote for us as well on Facebook and IG and other apps as well. Thank you for your love and support.
อ๋อ
Yeah, sure. Oh, Malta.
อันนี้แต่งหน้าทำผมเองใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
อ๋อโอเค เออ ไอคอว้ายสวยมาก โอ้ย มึง พี่โหน่คนมงค่ะ คนมงค่ะ บอกเลย บอกเลย มงแล้วค่ะ ทุกคนแชร์ไปเร็ว วีนามงแล้วลูก จบเลย จบเลย จบเลย
ปล่อยผมยาวอย่างนี้
เธอฉันทำหลายอย่างมากตอนเนี้ยมือฉันมงแล้วมึง มงแล้วมึง วีนาไปแล้ว ทุกคน ทุกคนทักทาย ทักทายเพื่อนๆวีนาทักทายเพื่อนๆทักทายแล้ว friendly friendly แล้ว friendly friendly วีนา friendly แล้วทุกคนค่ะ ทักทายเพื่อนค่ะ เออ